เกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงนั้นแสนจะลำบาก
นี่คุณแม่ตื่นเต้นเกินเหตุไปหรือเปล่าคะ พี่นูเป็นลูกชายคนโต ยังไงก็ต้องเป็นประธานบริษัทต่อจากคุณพ่ออยู่แล้ว
นี่แกโง่หรือเปล่าเนี่ยฮะ ไม่ได้ยินเลยยังไงที่พ่อแกบอกว่าจะยกหุ้นให้ตานูทั้งหมดอะฮะ แล้วตอนนี้เราจะเหลืออะไรกิน
สมบัติอย่างอื่นของคุณพ่อเขาก็มี ยังไงก็ต้องตกเป็นของเราบ้างละค่ะ
พ่อแกมันบ้ากามซะขนาดนั้นน่ะ คิดเหรอว่าจะเหลือให้เรากินสักเท่าไหร่กันยะ โน่นเปย์ให้ผู้หญิงจนจะเหลือแต่เปลือกอยู่แล้วและที่ทุกวันนี้เรามีกินมีใช้อยู่ได้ก็เพราะว่าเงินปันผลจากหุ้นทั้งนั้นแหละ
แล้วธุรกิจของคุณแม่ล่ะคะ มีต้องหลายอย่างไม่ใช่หรอ
ธุรกิจเงินหมุนน่ะนะมีแต่ตูแดงทั้งนั้นที่มันไม่เจ๊งอะเขาเพราะอาศัยบารมีของพ่อแกอยู่แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแกตายไปอะฉันคงจะต้องปิดกิจการทุกอย่าง
อย่างนี้เราก็ต้องเหลือแต่ตัวสิคะคุณแม่ เมย์ไม่ยอมนะคะ เมย์จะไปขอร้องพี่นูค่ะให้เขาแบ่งหุ้นให้เราบ้าง
มันคงจะยกให้แกหรอกนะ ฉันเป็นคนทำให้แม่ของไอ้ตาหนูเสียใจจนต้องไปอยู่เมืองนอก มันคงจะเหยียบเรามากกว่า
โอ๊ยอะไรเนี่ยซวยขนาดนี้เนี่ย แล้วนี่ แม่ติดโรคจากคุณพ่ออีกคนนึงหรือเปล่าคะ โอ๊ยเจ๊คุณแม่ คุณแม่
จะบ้าหรือยังไงฉันจะไปติดโรคจากพ่อแกได้ยังไงฮะ แม่มันเป็นของเอ็กซ์โปโลสต็อกทิ้งไปตั้งนานแล้วไม่เคยมีอะไรกับพ่อแกมาตั้งเกือบ10 ปีแล้ว ไอ้ย มึงดิด
คุณพิมพ์ คุณพิมพ์จริงๆด้วย ผมดีใจที่สุดเลยนะครับที่ได้เจอคุณพิมพ์อีก
ขอบคุณคุณนูมากนะคะ ที่ยังนึกถึงพิมพ์อยู่เสมอ แต่ที่พิมพ์มาเนี่ย พิมพ์มีเรื่องอยากจะถามคุณนูนะคะ
ถ้าผมรู้ผมยินดีตอบทุกเรื่องเลยครับ
คือพิมพ์สงสัยเรื่องการแต่งงานของคุณน้ำนะคะ เออคุณนูคะพิมพ์ว่า เราไปคุยกันบนห้องคุณนูดีกว่าไหมคะ คือ เดี๋ยว คุณนูไปรอที่ลิฟต์ก่อนนะคะเดี๋ยวพิมพ์ตามไปค่ะ
ได้ครับ
นี่คุณทำอะไรของคุณท่านลำพาเล่นเป็นเด็กไปได้
ฉันไม่ได้เล่น ฉันแค่แต่งตัวให้เข้ากับสถานการณ์
แต่งชุดโจรเนี่ยนะมันเข้ากับสถานการณ์ตรงไหน
หนีแล้วครับคุณพิมพ์
โอ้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 ยปวดปวดค่ะปวด
นู เป็นยังไงบ้าง
ผมปลอดภัยดีครับ
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นพวกนั้นจะมาทำร้ายหนูเรื่องอะไร
คือผมก็ไม่ทราบครับอางาม ตอนนี้กำลังให้เขาเช็คกล้องวงจรปิดอยู่ แต่ตำรวจเขาสันนิษฐานว่าจะเป็นยามชุดเก่าที่โดนไล่ออกไปนะครับ เพราะไม่งั้นมันคงเข้าไปในห้องผมไม่ได้หรอกครับ
แต่หนูก็ไม่น่าจะมีปัญหากับใครได้นี่ลูก หรือว่ามันจะเข้าไปขโมยของแล้วหนูกลับเข้าไปพอดี
เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะคุณฟ้างาม ถ้าจะขโมยของก็ต้องขโมยตอนกลางวันตอนที่ไม่มีคนอยู่ แต่นี่มันเป็นเวลาพักผ่อนนะคะ แสดงว่าเขาจงใจมาทำร้ายคุณหนูมากกว่าค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นพี่นูด้วยล่ะคะ ในเมื่อพี่นูไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร
คุณน้ำ ใช่ว่าคุณนูจะไม่มีปัญหากับใครเลยสักทีเดียวนะคะ
พี่พิมพ์คิดว่าเป็นพี่นันเหรอคะ แต่พี่นันเขายอมขายหุ้นแล้วนะคะ แล้วเขาจะทำร้ายพี่นูด้วยสาเหตุอะไรล่ะคะ
คนพาลน่ะเขาไม่มีเหตุผลหรอกนะคะคุณน้ำ ขอโทษนะคะคุณฟ้างาม พิมพ์ทราบมาว่าตอนนี้คุณสอนสิทธิ์ไม่ค่อยสบายไม่ทราบว่ามีการคุยเรื่องทรัพย์สินอะไรหรือเปล่าคะ
เธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไงอ่ะ
คุณพ่อไม่สบายเป็นอะไรเหรอครับอางาม อางามปิดบังอะไรผมอยู่ใช่ไหมครับ
เอ๊ะ เคาน์เตอร์นี้เคยวางขายเครื่องสำอางของคุณเต็มไม่ใช่เหรอ ย้ายไปไหนซะแล้วล่ะ
ไม่ได้ย้ายหรอกค่ะ ยกเลิกสัญญาเช่าแล้ว แต่แปลกๆนะคะคุณเปรียว ขายดีมาก แต่ทำไมถึงยกเลิกซะก็ไม่รู้
ผมเองครับพ่อ
เข้ามาเข้ามา ว่าไงหนู มีธุระอะไรมาหาพ่อแต่เช้า
พ่อครับ ผมรู้เรื่องจากอางามหมดแล้วนะครับ
เรื่องอะไร
ผมรักพ่อนะครับ ไม่ว่าพ่อจะป่วยหนักขนาดไหนฮะ ผมไม่มีวันรังเกียจพ่อ ไม่มีทางทิ้งพ่อเด็ดขาด พ่ออย่าท้อนะครับ มันยังพอมีทางรักษา ใครแนะนำวิธีไหนมา เราจะรักษาตามให้หมดนะครับ พ่อต้องสู้นะครับ พ่อต้องเข้มแข็งเอาไว้นะครับ เราจะต่อสู้กับโรคนี้ไปด้วยกันนะครับพ่อ
เต็ม นี่ผมเองเพรียวนะ ผมรู้เรื่องของคุณสอนสิทธิ์แล้ว ผมเป็นห่วงคุณมากนะเต็ม ถ้าคุณมีเรื่องอะไรผมช่วยเหลือ คุณก็โทรหาผมได้ตลอดเวลาเลยนะ ยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเสมอ ผมเป็นห่วงคุณนะเต็ม
ช่างมีน้ำใจจริงๆ
นี่คุณจะโผล่มาก็บอกกันก่อนสิผมมันกำลังใช้ความคิดนะเดี๋ยวก็ช็อกตายกันพอดีอ่ะ
ขวัญอ่อนซะจริงนะ นี่ ไม่คิดว่านายจะยังมีน้ำใจกับเต็มอยู่อีก เห็นจากกันไม่ค่อยจะดีเจอหน้าก็จิกกัดกันตลอด
ผมแค่ไม่ชอบที่เต็มเขายอมทิ้งศักดิ์ศรีแต่ผมก็ไม่เคยคิดอยากให้ชีวิตเขาต้องเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้หรอก
โอ้ สมเป็นคาสโนวาตัวพ่อแท้ๆเลย ขนาดเลิกกันไปแล้วแต่ก็ยังดูแลจิตใจเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่อีก
นี่คุณนางฟ้าถ้าคุณไม่กัดไม่แขวะผมสักวันเนี่ยคุณจะตกสวรรค์ลงมาตายนักหรือไงฮะ นี่ แล้วคุณแต่งชุดอะไรของคุณนะฮะอะไรเข้าฝัน อ๋อกลัวคุณไม่รู้หรือไงว่าแก่ฮะ
ปากเสีย ถึงฉันจะมีอายุหลายพันปีแต่เมื่อเทียบกับนางฟ้าเทวดาองค์อื่นๆฉันเพิ่งจะวัยแรกแย้มเองนะยะ
อ๋อเหรอ อ่ะ พูดธุระของคุณมาเลยดีกว่า คุณคงไม่ได้แต่งชุดเนี่ยมาร้องเพลงให้ผมฟังหรอกนะ
นี่ นายคงพอจะเดาได้แล้วใช่ไหมว่าใครคือคนที่ทำร้ายอนุสรณ์
ถ้าไม่ใช่คุณมานิดาก็ต้องเป็นนายนั้น ยังไงก็ไม่ผิดจากสองคนนี้แน่นอน
แล้วถ้าเป็นทั้งสองคนล่ะ
นี่คุณกำลังจะบอกผมว่า สองคนนั้นเขาร่วมมือกันเหรอ
ยังไงเซนซูย่าก็จะต้องเป็นของเรา
ไม่ไหน